안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ G-IDLE นั่นเองนะครับกับการคว้ารางวัลจากงานประกาศรางวัล Mnet Asian Music Awards นั่นเอง Neverland ทุกคนนะครับร่วมดีใจแล้วก็ยินดีกับรางวัลนี้ที่ G-IDLE นั้นสามารถคว้ามาได้จากโชว์ปังๆก็คือเลิศมากๆในงานครั้งนี้นะครับสับๆแบบตัวแม่แล้วก็ high note โดยมิยอนแบบตัวแม่ พร้อมส่งตัวแทนของวงเป็น MINNIE นะครับให้ไปร่วม stage พิเศษด้วยก็โชว์ high note เพลง Lion ไปเลยหนึ่งนะครับจึงอกจึงใจมากๆทำเอาอึ้งกันทั้งงานไปเลย ในส่วนของรางวัลนะครับจากงานนี้ที่ G-IDLE เนี่ยคว้ามาได้ก็เป็นรางวัลในสาขา Favorite Global Performance Female Group นั่นเองนะครับรางวัลสาขานี้ G-IDLE คว้ามาครองได้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับขึ้นรับรางวัลกันทั้งวงเลยนะครับกล่าวคำขอบคุณสวยๆแล้วก็ได้ถ้วยรางวัลจากงานครั้งนี้ไปครอบครองแฟนๆของ G-IDLE เองนะครับก็ต่างบอกว่ารางวัลนี้เนี่ยน่าจะเป็นรางวัลเสกขึ้นมานั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมาในส่วนของความปังของเพลงและความปังของวงต่างๆเนี่ยแฟนๆรู้กันดีอยู่แล้วแต่ก็อยากให้มีรางวัลนะครับสำหรับนักแต่งเพลงหรือว่านักทำเพลงยอดเยี่ยมอย่างโซยอนบ้างเพราะว่าแต่ละเพลงที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็ปังเกินต้านสุดๆถ้าหากมีรางวัลนี้ให้โซยอนเนี่ยยังจะรู้สึกโอเคแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ในตอนนี้ไม่เป็นไรให้แค่นี้ก็รับแค่นี้นั่นแหละเรามาเชียร์เรามา support ศิลปินในผลงานปังๆของ G-IDLE หลังจากนี้กันดีกว่านะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ G-IDLE นะเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างกับรางวัลนี้ที่ G-IDLE คว้ามาครองได้จากงานประกาศรางวัล Mnet Asian Music Awards ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้กับ Favorite Global Performance Female Group อีกหนึ่งรางวัลการันตีความปังของ G-IDLE นะครับในปีนี้แล้วมารอดูกันดีกว่าว่าปีหน้า G-IDLE ของเราจะสร้างความปังอีกขนาดไหนกับเพลงดีๆแบบตัวแม่สไตล์ G-IDLE สาว Gen สี่ ของเรานั่นเองนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ อันยอง